ข้อมูลสำคัญยังไงหรอ ข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญนะ เพราะว่าข้อมูลเป็น Profile ของเรา หรือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นสินทรัพย์ของส่วนบุคคลแล้วกัน หรือสิ่งที่มีค่าแล้วกัน ยกตัวอย่างทองคำรวมถึงในเรื่องของตัวเงิน กรณีที่ข้อมูลหลุดไปโดยที่เราไม่ให้ความสำคัญกับตัวการป้องกันแล้วกัน หรือว่าการใส่ข้อมูลเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายคนที่จะได้รับผลกระทบก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ก็จะมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น call center หลอกลวงโทรมาหาเรา หรือ SMS ที่เข้ามาให้เรารำคาญใจนะคะในอนาคต ดังนั้นในส่วนของตัวข้อมูลรั่วไหลเป็นสิ่งที่เป็นลักษณะของตัวภัยคุกคามที่เราจะโดนในอนาคต ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับมัน ก็อย่างที่พี่บอกแล้วก็คือว่าถ้าความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเบื้องต้นก็คืออาจจะทำก่อกวนความรำคาญใจ อาจจะมี call center มิตรเพื่อนใหม่ที่ไม่ได้รับเชิญโทรมาหาเราบ่อยๆ รวมถึง SMS ในเรื่องของตัวการหลอกลวงส่งมาหาเรานะคะ ช่องทางที่ทำให้พวกนี้ส่งมาให้เราก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ ที่เราไปโพสต์ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ หรือข้อมูลที่เป็นลักษณะของตัวสิ่งที่เปิดเชื้อชวนให้เราได้เพื่อนเพิ่ม ถ้ากรณีที่มันใหญ่กว่านั้นก็คืออาจจะเป็นลักษณะของตัวการโดนดูดเงิน ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวมีซีรีส์ถัดไปเนี่ยที่จะบอกว่าตัวดูดเงินเนี่ยมันสามารถทำได้จริงกับตัวระบบในเรื่องของตัวมือถือหรือเปล่านะคะ รวมถึงในเรื่องของกรณีที่เราเป็นคนดูแลข้อมูลแล้วกันในส่วนของภาครัฐ ถ้าข้อมูลหลุดก็จะมีผลในเรื่องของตัวการโดนฟ้องร้องทางกฎหมายด้วย วิธีการป้องกันเบื้องต้นก็คือเวลากรณีที่เราไปใช้งานอินเทอร์เน็ต อาจจะต้องดูความจำเป็นของการให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ ที่เราอาจจะต้องมีการปิดตัวการพิจารณาความจำเป็นในเรื่องของตัวการให้ข้อมูลส่วนนี้ด้วย เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยกรณีที่เราให้ข้อมูลโดยที่เกินความจำเป็นแล้วกัน มันก็อาจจะเป็นผลกระทบที่สร้างความรำคาญใจกับเราในอนาคตได้